โอเคเรียบร้อยสวัสดีครับพี่เปียกครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ <laughs> วันนี้พบกับพี่เปียกนะครับกับผมนะครับวันทุกวันพุธนะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามกันอย่างเสมอต้นเสมอปลายกันมาตลอดครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่76ละ วันนี้ตั้งหัวข้อไว้เป็นเรื่องของ ตลาดหุ้นไทยนะครับ เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวแล้วมาดูว่ากลุ่มไหนเนี่ยเขาเริ่มกลับตัวกันแล้วบ้างนะครับ
ครับ
อยากคุยเรื่องหนังสือพี่เปียกหน่อยฮะ
ได้ครับ อันนี้ทำกับ Skill Lane นะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาเปิดรับ pre-order อยู่จนถึงสิ้นเดือนหน้านะครับ
ถึงเดือนสิงหาเลย
สิงหาเลยในนี้ก็จะมีคลิปการสอนด้วยผสมระหว่างตัวหนังสือกับ เป็นหนังสือแล้วก็มีคลิปให้ไป เอามือถือสแกนอ่ะ ก็อาจจะแบบใหม่หน่อยนะ แต่ว่าลองดูคิดว่าน่าจะดี น่าจะ
มันก็จะลิงก์กับหนังสือมันก็จะลิงก์กับเรื่องที่สัมพันธ์กับเรื่องที่
ใช่ใช่ใช่
พี่เขียน
ใช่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 
นะฮะ มันจะเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างเป็นตัวขยายความเพิ่ม
ผมชอบสิ่งที่พี่เปียกเล่าให้ฟังนะฮะคือเราจะได้มีกระซิบข้างหูเราตลอดเวลาว่าถึงเรื่องนี้เราต้องทำอย่างนี้ <laughs> อันนี้ชอบมาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่
<laughs> เพราะมันเป็นคลิปนะบางทีเราอ่านบางทีเราก็อ่านด้วยความเข้าใจของเราใช่ไหมแต่ว่ามีสิ่งที่พี่เปียกก็เติมเข้ามาด้วยในคลิปนี่แหละฮะใช่ไหมตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นรูปแบบใหม่ก็ลองดูครับ
เป็น รูปแบบใหม่
เขาก็คือพูดง่ายๆขายทั้งคลิปด้วยทั้งหนังสือด้วยก็จะแพงนิดนึงแต่ว่าผมคิดว่าคุ้มนะคิดว่าคุ้ม
ครับครับ
ใครสนใจก็สแกนนะสแกนแล้วก็
ครับ QR code ได้เลยนะ QR code ที่อยู่ตรงนี้
หรือไปดูที่เพจแมงเม่าสำราญก็ได้มีหน้าปกไว้
ครับแต่ถ้าสแกนนี้เข้าไปเคยสแกนเข้าไปแล้วครับพอสแกนเสร็จแล้วก็กดเริ่มต้นเนี่ยเราจะเข้าไปคุยกับทาง SkillLane เขาเลย
ใช่ใช่อันนี้คือทำ
ถามอะไรก็ได้ตอบอะไรก็ได้
ใช่คืออันนี้เราทำกับเขา คือเขาก็คือเขาจ้างเราทำนั่นแหละนะเราก็ทำไปด้วยกัน
ครับ <laughs> ครับ เอาฝากหนังสือพี่เปียกไว้ด้วยนะครับเป็น
ครับผมใช่
Interactive Book ชื่อ Win the Market
ใช่ครับ
เทรดแบบผู้ชนะ
ใช่ครับ
นะครับ ฝากไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามพี่เปียกมาตลอดนะครับ ของผมก็มีงานเป็นสัมมนาสดทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ก็ยาวไปถึง สิ้นปีนี้เลยนะครับ ก็สนใจก็เข้าสมัครเข้ามาก็ค่าเล่าเรียนอยู่ที่ 4,500 นะครับ สนใจก็โทรไปที่ 0941340528 Line ID ก็สแกนเอาก็ได้นะฮะหรือว่าที่ Line ID 0814243625 นะครับพิเศษเนื่องใน วโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่10เนี่ยนะครับสัปดาห์นี้ให้สัปดาห์เดียวนะครับ ให้ส่วนลด 2,000 บาทเลยนะครับถึงใช้ได้ถึงแค่ วันที่30กรกฎาคมนี้นะครับ ใครสนใจก็ เข้ามาแล้วเอา ทักไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็เอาคูปองมาแนบด้วยนะครับ ได้ส่วนลดไปใช้นะครับ จำกัดเฉพาะคนที่สนใจมีคนถามถึง แล้วบอกว่าพี่ค่าเรียนแพงหนูไม่ไหว ก็เปิดโอกาสให้แล้วก็เชิญเข้ามานะครับ ถึงวันที่ 30 กรกฎาคมนี้นะครับ หลังจากนี้ก็เต็มราคาแล้วนะครับ เนื้อหาที่สอนกลุ่มใหญ่ๆ ก็จะเป็นเรื่องของจังหวะของการเข้าหุ้นนะครับ จังหวะเงินอ่อนเงินแข็ง หุ้นกลุ่มต่างๆ หุ้นกลุ่มไหนที่มีโอกาสกลุ่มไหนเป็นด้อยโอกาส หรือว่ามีความอ่อนแอ เราจะเรียนรู้กันนะครับ เรียนรู้เรื่องของ index ต่างๆ ที่สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของเงินอ่อนเงินแข็งนี่แหละครับ มีความสัมพันธ์กับเงินอ่อนเงินแข็งทั่วโลก อะไรอ่อนอะไรแข็งเนี่ย มันจะมีเราจะรู้ว่าใครทำอะไรแล้วทำให้ใครอ่อนทำอะไรทำให้ใครแข็งนะครับ เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสงคราม AI นะครับ โดยเฉพาะ ใหญ่กับใหญ่ก็คือจีนกับสหรัฐเนี่ย เรื่องที่เขาจะทำสงครามกัน หรือว่าที่เขาจะต่อสู้กันที่จะเป็น mega trade ในเทรด mega trend trading เนี่ยได้ประมาณเรื่องเกี่ยวกับ Cloud Infrastructure เรื่องของ 6G เรื่องของชิป AI เรื่องของ Edge AI เรื่องของ Quantum Technology และ Quantum AI เนี่ย มันจะมีบริษัทที่เกิดใหม่ในเรื่องในกลุ่มพวกนี้ แล้วก็มีความเติบโตในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับในทั้งทั่วทุกภูมิภาคนะครับ โดยเฉพาะทางจีนและของ ทางสหรัฐเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นครับ เราอาจจะได้เจอวิกฤตนี้กันนะครับพี่เปียกสมัยประมาณสักปี 95 นะฮะถึงปี 2000 เนี่ย เราเจอวิกฤตอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า.com bubble ฮะเป็นฟองสบู่เป็นเทคโนโลยีเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยครับ หลักการความเชื่อมันบอกอย่างนี้ฮะก็บอกว่าเรามักจะเชื่อแล้วก็เชื่อตามกัน ในสิ่งที่เราคิดว่า เอ๊ะมันดีมันน่าจะดีมันน่าจะเป็นเทรนด์ของโลกนะครับ แล้วสิ่งที่ พวกเรา มัก จะติดกับอันนึงก็คือเราก็กลัว นะในโลกของความกลัวในโลกของความโลภเนี่ยนะครับ มันจะมีโอกาสของการที่ราคา มันจะทำลูกของเรียกว่าฟองสบู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทั้งโอกาสเนี่ยในฟองสบู่เนี่ยมันก็เป็นทั้งอันตรายแล้วมันก็เป็นทั้งโอกาสนะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ว่าไอ้ทรงที่เรียกว่าเป็นโอกาสกับอันตรายเนี่ย มันต้องรู้จักจุดเข้าจุดซื้อจุดถอยนะจุดสู้เนี่ยกันยังไงนะครับ สำคัญก็คือมันต้อง ลบหรือว่าลดเกี่ยวกับเรื่องของความโลภแล้วก็ความกลัวให้เหลือแต่เรื่องของ เทรดตามแผนนะครับ แล้วเราจะอยู่แล้วก็ได้โอกาสกับไอ้ที่ โอกาสที่มันเป็นฟองสบู่อย่างเงี้ยแหละครับ ลองดูแล้วกันนะฮะมันอาจจะเห็นภาพ สำคัญเรื่องของ เงิน มันเรื่องของ fund flow มันจะต้องมีเครื่องมือในการที่ติดตามเรื่องของตัว fund flow นะครับ นะสนใจนะครับมีโอกาสดีๆแล้วนะครับถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเอาคูปองนี้มาใช้เป็นส่วนลดค่าเรียนนะครับ อ่ะกลับมาที่หัวเรื่องเลยว่า ในหุ้นไทยเนี่ย มันมีเขามีจัดเป็นกลุ่มเป็นหมวดไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมตาม เนี่ยผมจะตามด้วยคลื่นเนี่ยแหละนะใช้คลื่นเนี่ยเป็นตัวบอกว่าตัวไหนเนี่ยมันแกร่งแล้วตัวไหนกำลังเริ่มกลับตัวนะครับ ในโครงของหุ้นที่มันอยู่ในกลุ่มเนี่ยมันมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ลอยอยู่แล้วคือเล่นอยู่ด้านบนนะในนี้ก็มีกลุ่มแบงก์กลุ่มสื่อสารแล้วก็มีกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่ลักษณะที่อยู่ด้านบน วิธี ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ใส่เลเซอร์หน่อยโอเคนะ เรื่องของ การพักตัวในรอบคลื่นนะครับ ถ้าคลื่นเนี่ยมันพักตัวไม่ลึกนะฮะคือมาไม่ถึงถ้าเปรียบเทียบเราก็เรียกระบบบันได4ขั้นที่เราสอนกันนะครับ ถ้ามันหล่นมาอยู่ในระดับไม่เกินบันได2ขั้นอ่ะ1ลงมา2เนี่ยนะฮะอยู่ในลักษณะเนี้ยมันจะเป็นโครงสร้างที่ยังเป็นแล้วไปมันเป็นยังอยู่แล้วก็จะไปต่อนะด้านบน จะไปต่อแบบ all time high ได้นะครับ แต่เพราะว่าหุ้นแบงค์เนี่ยผมก็ประเมินว่าหุ้นแบงค์เราน่าจะได้เล่นทั้งปีเนี่ยเพราะโครงสร้างของเขาเนี่ยเป็นโครงสร้างที่แบบมีความแข็งแกร่งนะครับ ในกลุ่มสื่อสารเนี่ย ก็มีหลายตัวนะครับแต่ว่ามองไปที่ตัว Advanced True แล้วก็มีตัวหนึ่งที่กลับตัวเข้ามา อยู่ในกลุ่มที่พอจะกลับตัวได้ก็มีตัวหนึ่งชื่อว่า Inset นะครับ โครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างเดียวกันเนี่ยคือเข้าไปทำไฮแล้วก็เสร็จแล้วก็ยังปรับตัวแล้วก็ยังยืนอยู่ในระดับของตัวบันไดขั้นที่2ได้ แต่มีกลุ่มหนึ่งฮะอันนี้กลุ่มเนี้ย จริงๆอ่ะในกลุ่มเนี่ยทั้งกลุ่มของเขาเลยมันก็จะเป็นโครงสร้างที่อยู่ด้านล่างนะฮะมีแต่เดลต้าเนี่ยที่เป็นตัวโครงสร้างที่มันมี market cap ใหญ่ ใหญ่ขนาดที่ตัวเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของกลุ่มได้เลยนะเพราะโครงสร้างที่เห็นเนี่ยมันเป็นโครงสร้าง ของตัวเดลต้า นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มเนี้ยเล่นได้ถ้าเดลต้าหรือโครงสร้างของทางด้านของอิเล็กทรอนิกส์ยังโตต่อเนี่ยครับ มันจะเล่นได้ทั้ง3ตัวเลยนะตั้งแต่ตัวเดลต้าแล้วก็ตัวฮาน่าแล้วก็ตัว KCE เอาแค่3ตัวเนี้ยตัวนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนของ construction material กับพวกวัสดุก่อสร้างก็จะมี พวกปูนใหญ่แล้วก็ปูนกลางนะครับ Tasco แล้วก็ AOT TOA ครับ TOA เริ่มมีสัญญาณของการ ก่อตัวของคลื่นที่จะ ไต่จากบันไดขั้นที่1ขึ้นมาที่บันไดขั้นที่2นะครับ สองพวกนี้จะเป็นตัวนำขึ้นมานะครับ ปิโตรเคมีก็ขึ้นบันไดขั้นที่2มาแล้วนะครับ ใช้ตัว IVL กับตัวปตท GC นะเข้ามาเล่น ส่วนพาณิชย์นะ commerce นะ สนใจตอนนี้ที่โตมาแล้วนะฮะนำมาแล้วก็จะเป็น Advice BJC แล้วก็ตัว CPO นะครับส่วนเหลือก็จะที่เหลือก็จะเป็นตัวตามมานะครับ โครงสร้างก็เริ่มมีสัญญาณของการที่โตในระดับของบันไดขั้นที่2ขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนอาหารและเครื่องดื่มนะครับ สนใจไอตัว NSL นะครับโครงสร้างนี้เขาก็โตจากบันไดขั้น1บันไดขั้นที่2แถวนี้น่าจะมีการพักตัวก่อนได้นะครับการโตและโตอย่างต่อเนื่องเนี่ยของตัวธุรกิจเขาเนี่ยก็จะทำให้ทั้งกลุ่มตัวเนี้ย อันนี้กลุ่มนี้คัดมาให้แล้วนะฮะมีโคโค่มี CPF มี ITC มี SEPE กลุ่มนี้ที่เขาจะคอยตามๆนะ เป็นสัญญาณกลับตัวขึ้นมา แต่ TFG เนี่ยอยากให้ระวังนิดนึงนะครับผมเข้าไปตรวจดูแล้ว มีการวางมาจิ้นสูงที่สุดนะครับในกลุ่ม ที่เอาหุ้นไปฝากนะฮะหุ้นไปฝากแล้วเอาเงินมาใช้นะฮะ TFG ตัวเนี้ยใครเล่นระวังนะครับเล่นเป็นระบบนะฮะอย่าถือยาวเล่นเป็นรอบๆนะกำไร ก็เอาออกนะครับ ส่วน Property มีสัญญาณกลับตัวแล้วเข้ามาเป็นในระดับบันไดขั้นที่2แล้ว มีตัวนำก็เป็น AP มีสุภาลัยมีสิรินะครับ ส่วน Line and House เนี่ยตามมานะครับ ในกลุ่มของโรงพยาบาลเนี่ย BDMS BH เนี่ยเป็นโครงสร้างที่อยู่ด้านล่าง เป็นโครงสร้างที่รอการกลับตัวแต่ว่าพระราม9เนี่ยเขาเป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับแต่เนื่องจาก market cap ของพระราม9ก็เล็กอะ พระรามของตัวใหญ่อย่างตัว BH แล้วก็BDMS เนี่ยก็เลยต้องรอสัญญาณตัวใหญ่เพราะฉะนั้นเล่น จะเก็บขาขึ้นกลับขึ้นมาเนี่ย2ตัวเนี้ยนะพอที่จะตัวเป็นขาขึ้นได้บ้างแล้ว ส่วนพลังงานที่กลับขึ้นมายืนแล้วข้างบนแล้วอยู่แนวด้านบนแล้วก็มี BCP EGCO อันนี้ EGCO ผมชอบ ถึงแม้ราคาจะตกต่ำลงไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาจ่ายปันผลสม่ำเสมออันนี้ชอบเนี่ยเล่นได้ก็จะเป็นได้ทั้งส่วนต่างราคาและก็ได้ทั้งปันผลอันนี้สนใจ ส่วนที่เหลือก็ตามจากด้านล่างขึ้นมานะทั้ง CKPOR ปตปสสผGPSC Gulf WAUP Top นะอันนี้ตามๆกลับขึ้นมานะเล่นได้ตามระบบคลื่นนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์การจากการเกษตรเนี่ยมีตัวเดียวนะที่พอจะ สร้างไอ้โครงสร้างของการกลับตัวมาก็คือตัว GFPT นะครับอันนี้ก็เป็น ไก่กลางนะครับเป็นอุตสาหเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปนะครับกลุ่มอาหารสำเร็จรูป ไฟแนนซ์มีสัญญาณกลับตัวอ่อนๆนะฮะมีแบมเป็นตัวนำมี KGI มีธานิอันนี้เริ่มเป็นสัญญาณกลับตัวแรงๆที่ติดล้ออีกตัวหนึ่งนะเริ่มมีสัญญาณกลับตัวแรงขึ้นมาส่วน EON สวัสด์ KTC ยังอันนี้ยังอยู่ด้านล่างก็ต้องรอเป็นสัญญาณกลับตัวตามๆเป็นตัวตามกลับเข้ามาครับ พวก Construction มี STECON มี Unique นะ Unique นะครับ เล่นอยู่พอเล่นที่จะเล่นเป็นกระเพื่อมอยู่ทางด้านบน CK ตัวเป็นตัวใหญ่ ตามมาโครงสร้างเหมือนเป็นโครงสร้างอ่อนตัว คือขึ้นมาแล้วขึ้น ต่อไม่ได้นะครับ พักตัวลงไปใหม่เพราะนั้นก็แค่รอสัญญาณ ถ้าสัญญาณยังอ่อนแอเขาก็จะอยู่แถวๆนี้เพราะ construction ก็ตอนนี้คือยังถือว่ายังเล่นไม่ได้นะฮะแต่เราก็เริ่มมีสัญญาณในการกลับตัวบ้าง ส่วน ของตัว automotive นะครับ พวก อุปกรณ์ยานยนต์ ก็มีโครงสร้างแบบเดียวกับนะคือมีโครงสร้างอ่อนแรงนะครับAmigo iTech สมบูรณ์ Advance อันนี้ทั้งสองตัวนี้ยังไม่มีโครงสร้าง กลับตัวเด่นๆนะครับ อันนี้ให้รอไปนะครับ เราตามสัญญาณ panic ที่อาจจะเกิดขึ้น ในช่วงของดาวย้ายใหญ่ที่รวมตัวกันแล้วแยกออกจากกัน แล้วก็จะรวมกันอีกทีประมาณแถวๆ ปลายปลายเดือนสิงหานะครับ สัญญาณแบบนี้มีโอกาสจะเกิด panic เราเฝ้าระวัง panic แค่ อย่าตกใจขายทิ้งเวลาที่มีสัญญาณในการขายแรงๆ แล้วก็ตอนที่ เกิดสัญญาณ panic มีหุ้นในใจไว้สัก3ตัวไม่เกิน ซื้อให้ได้ลง100จุดก็มีเรา ลงอีก100จุดก็มี ไม่ต้องสนใจว่าเราจะซื้อแพงเกินไปนะครับ ขอให้ได้ซื้อได้ทุกๆจังหวะของ panic เราก็จะได้เก็บกินรู้จักเก็บรู้จักกินได้นะครับ panic ในโลก ตอนนี้ยังไปสนใจ เกี่ยวกับเรื่องของสงครามการค้าภาษีอยู่นะครับ มันก็เลยไปสัมพันธ์กับทองคำราคาหุ้นสกุลเงินนะครับ แต่สงครามในเมืองไทยกลับกลายเป็นนะ พระผู้ใหญ่นะครับ กับสีกากอนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของราหูกับของเสานะครับนะเดี๋ยวจากนี้มันก็จะคลี่คลายในเมืองไทยก็ไม่มีนะครับ มันเหลือบตาดูหุ้นใน index ในหุ้นต่างประเทศ เราพบว่าในกลุ่มของทางด้านของยุโรปเนี่ย ยังเป็นตลาดที่ยังร้อนแรงนะที่ยังไปได้อย่างร้อนแรง ในขณะที่ S&P นะยังพุ่งแบบ all time high นะครับดาวโจนส์ที่เป็นหุ้นใหญ่ 30 ตัวก็ยังมีการพักนะครับ ในนี้มีหุ้นที่น่าสนใจใน S&P และเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับพวกนาง AI นางฟ้าของ AI เนี่ยอยู่ในนะเดี๋ยวลองกลับมาดูกันนะว่า คืออะไรนะครับ ทางญี่ปุ่นเนี่ยทางเยอรมัน อังกฤษก็ร้อนแรงนะฮะมี all time high นะครับ ทางอินเดียก็ อาจจะมีเรื่องการพักตัวอยู่บ้างนะครับ เด่นๆก็จะเป็นทางอังกฤษ นะทาง อเมริกายังเป็นจับไปที่ S&P นะเพราะฉะนั้นใครเล่นทาง Index เนี่ย หรือเป็นหุ้นหรือกองทุนที่เป็น passive ตัวนี้ก็ยังเล่นต่อได้นะครับ ทยอยซื้อสะสมได้นะครับ ส่วนทางเอเชียเนี่ยเกาหลีเนี่ยนำโด่งเลยนะครับ สิงคโปร์มี all time high นะครับ ส่วนไต้หวันเนี่ยแล้วก็จีนก็มี all time high แล้วอันนี้ดีนะครับโครงสร้างดีนะเล่นหุ้นจีนก็ สวยนะครับมีหุ้นจีนหลายๆตัว ที่เป็นตัว DR ด้วยนะครับลองจับตาดูนะฮะเป็นโครงสร้างที่วิ่งต่อได้นะครับ ของไทย ผมยังถือว่าเป็นขนมหวานเรายังขอเป็นของถูกถ้ามีเงินเข้าเรามีโอกาสที่จะโตได้อันนี้ก็อัตราการโตหรือ upside ค่อนข้างสูงนะครับผมก็ยังเชียร์หุ้นไทยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เราคุยกันไว้แล้วว่ามีสัญญาณการกลับตัวผมก็เลยมาสนใจ2กลุ่มอันนี้เล่าให้สองกลุ่มเนื่องจากมันเยอะนะฮะแต่เอา2กลุ่มมาเรียกให้ดู ผมยังสนใจกลุ่มแบงก์ คือกลุ่ม ธนาคารเนี่ย ผมสนใจอยู่ K-Bank SCB BBL KTB แล้วก็ KKP นะครับ K-Bank เนี่ยตามมาเป็นทรงที่เหมือนจะอ่อนแรงเหมือนจะเป็นทางลงถ้ารอบนี้ข้ามไม่ได้มันก็จะเป็นทางลง แต่สัญญาณที่เราตามมันมีสัญญาณดีฮะเป็นสัญญาณจากรอบที่แล้ว เราตั้งใจจะรอรับเมื่อรอบที่แล้วเรากลับว่าเล่นกรอบล่างเราก็จะรับที่151อะไรไปขายที่175นะครับ แต่สัปดาห์ ที่แล้วเนี่ย เลือกเล่นด้านบนเพราะฉะนั้นเกมที่ออกมาผมจึงคิดว่าเราจะเล่นกรอบด้านบนเนี่ย แนวชน162แนวรับก็จะแถวระดับ157นะครับ อาจจะมาถึงแนวรับมาแล้วรอบที่แล้วอาจจะไม่ถึง151 100แค่157 50ก็เด้งกลับแล้วใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะรอให้เขาเล่นชนแนวต้านก่อนเนี่ยแล้วลองรอรับในกรอบนี้ก่อนนะฮะคิดว่าราคามันยังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็จะมีปันผลอีกแต่ยังไม่ประกาศปันผลเท่าไหร่นะครับซื้อได้ไม้157ซื้อเป็นปันผลได้ หลุดมาไม่ต้อง stop loss ไม้ที่ต้อง stop loss คือถ้าเล่นกรอบด้านล่างเนี่ยถ้าแนวรับหลุด151ลงมาอันนี้คอยวาง stop loss ข้างบนเนี่ยถือไว้เพื่อกินปันผลได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นเก็งกำไรผมวางโครงสร้างไว้รับ157 stop loss 105 155ถ้าใครอยาก stop loss ใครไม่ต้อง stop loss ก็ปล่อยได้นะครับแนวชนก็162อัตรา ทดก็อยู่ประมาณแถวๆ2ต่อ6ก็เหลือประมาณ1ต่อ3นะครับในรอบของการแกว่งตัวในรอบนี้นะครับ SCB เนี่ยเดิมเป็นโครงสร้างที่แบบ เลือกทางนะฮะคือออกทางไหนก็ได้ขึ้นทางใดก็ลงก็ได้นะครับ ผมรอพักรอให้เลือกทางก่อน ก็รอฮะรอจนกระทั่งโอเคเลือกละเลือกทางแล้ว จากจุดที่เลือกทางตรงนี้คือชนที่123นะฮะ โครงสร้าง RSI ยังไม่ได้แรงพอที่จะ จะไปต่อได้เร็ว ก็คาดว่าน่าจะมีการเล่นพักตัวในกรอบ ผมก็เลยมารอแถวๆ119ถึง110แถวๆนี้นะฮะอาจจะซื้อแพงหน่อยได้นะครับ มันต้องมีวาง stop loss ด้วยเพราะว่ามันอาจจะลงมาเล่นกรอบล่าง ถ้ามันหลุดไอ้117ลงมานะครับ ก็วาง stop loss ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้รอฮะ รอซื้อ119รอขายในกรอบเนี่ยฮะ123ถ้าวางตัว risk and reward ไปประมาณเสียแพ้เสีย2บาท ชนะได้6บาทก็1ต่อ3พอไหวนะครับ KTB ก็เป็นทรงแบบเดียวกัน ขึ้นในยากนะติดกรอบแล้วนะครับ ผมก็ไม่แถวร้อยไอ้แถว21บาท20อ่ะ ก็ ใจก็อยากสู้แต่ใจก็รอดีกว่า เพราะว่าผมว่ารอได้เพราะว่าทรงมันยังไม่ค่อยมีความแข็งแรงมันก็ยังไม่เลือกทางด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนจะมีแรงตีกลับนะฮะเอาแนวรับที่12121 21.2นะฮะเป็นตัวสร้าง ถ้ามันไม่ข้าม ผมก็คงจะรอที่เดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีการจ่ายปันผลใน quarter ที่3ที่4เนี่ยไม่มี มันก็ต้องไปรอรอบของปีหนึ่งนี้ที่จ่ายปันผลทีมันเล่นในกลุ่มนี้อยากเล่นเก็งกำไรมากกว่า พอใกล้ๆประมาณสักเดือนตุลาพฤศจิกาเดี๋ยวหาจุดรับเพื่อที่เราจะซื้อเพื่อปันผลกันนะครับ ตัวนี้ปันผลดี BBL ก็ ทำวันที่18วันที่16ทำสวยเลยฮะทำไส้มาเพราะฉะนั้นตัวนี้เล่นง่ายและเล่นเหนือข้างบน ถ้าไม่มีต่ำกว่า142เนี่ยเล่นต่อด้านบนได้ โอเค วันนี้ชน147ละ147ละ เพราะฉะนั้นแถวนี้ RSI ยังอ่อนแรงอยู่นะ ถ้ายังไปต่อไม่ได้ผมว่าผมรอได้แถว142เล่นกันในกรอบ พักตัวกันในกรอบเล่นในแถวนี้นะครับ142 stop loss 140ชนะ ชนแนวต้านเดิม147อัตราส่วนประมาณแถว1ต่อ4ชนะ ได้7บาท แพ้เสีย2บาทนะฮะ1ต่อ4 1.3.5 นะครับ KKP มีดีล สัก2ดีลให้เราพอที่จะอาศัยอะไรจับต้องได้ คือมันจะมีไอ้วอ KKP วอที่เป็นวอ6มั้ง ที่มันจะ ถึงกำหนดที่จะต้อง เพิ่มทุนใช้warrant ไปเพิ่มทุนเนี่ยดีลก็อยู่ประมาณเดือน3ปีหน้าexercise price ต้องเป็น70เพราะฉะนั้นถ้า KKP อยากเพิ่มทุน โดยใช้ warrant ชุดนี้ก็ต้องลากราคากันหน่อยนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเขาเปรียบเทียบกันมาแล้วเปรียบเทียบระหว่างไอ้ Q ต่อ Q กันใน ปีที่แล้วกับปีนี้ ก็เพราะว่า KKP ก็โตนะก็เลยทำภาพให้ ความรู้สึกว่าจะข้ามไหวไม่ไหว แนวรับไม่หลุดก็คือ 45 นะกลายเป็นโครงสร้างที่มีความเติบโตอย่างรวดเร็วโอเคนะเพราะฉะนั้นแรงที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นตำแหน่งของ RSI ที่ overbought แล้วเพราะฉะนั้นแถวเนี้ยควรจะต้องพักตัวสั้น ผมรองานพักตัวอยู่แถวประมาณแถว51ถือว่าพักสั้นนะ 54 เป็นแนวชน ถ้า 54 ข้ามไม่ได้ 51 จะกลายเป็นแนวรับนะครับ 50 stop loss เพราะหลุด 50 มาเนี่ยถือว่าเป็นการพักตัวใหญ่ อันนี้ อาจจะพักตัวได้เลยก็รอจังหวะเข้ารอบใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่จังหวะนี้สู้ได้นะ51 สู้ได้นะฮะเป้าไปขายข้ามมา 54 ไป 58 ได้นะครับโครงสร้างจะดูร้อนแรงได้เพราะสัญญาณของตัว RSI มาแล้วทำงานแล้ว ในกลุ่มสื่อสารเนี่ยผมสนใจ ตัว Advance นะครับ Advance เป็นโครงสร้างที่ผม คิดว่าแนวชน อยู่ที่280 285นะครับอันนี้ชน 297 ในตำแหน่งของ Fibo Projection ที่วางเป็นโครงสร้างการขยายตัว พักตัวไม่หลุดพักตัวดี พักตัวสั้น จะต้องอยู่ประมาณแถวๆประมาณ 188 288 288 รับอยู่มีโอกาสเราจะเล่น all time high ไปถึงตัวยอดที่เคยทำไว้เป็นครั้งที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้น อ้าวผมไม่ได้แก้โอเคในผมไปแก้อีกทีแล้วกันนะเอาไปแก้แล้วกันนะฮะว่า ผมรับที่นี่รอรับที่นี่ที่ 288 นะเพื่อเล่นไปที่ 297 แล้วก็มีโอกาสที่จะทำ all time high ไปถึง 309 นะครับ True ยังอ่อนแรงผมยังไม่ให้แนวรับ เพราะว่าตำแหน่งนี้สำคัญคือ ถ้าข้าม 11.33 ไม่ได้นะ ผมว่าผมรอเล่นด้านล่าง เพราะว่ามันมีโอกาสโครงสร้างที่เป็นอ่อนตัว อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย 200 แล้ว ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 ไม่ได้ มีโอกาสที่จะพักตัวปรับตัวฐานใหญ่ มีโอกาสที่จะลงมาพักในระดับแถวๆใต้ 10 บาทนะฮะ หรือช่วงประมาณ 10 บาทถึง 9 บาทนะเรารอเล่นแถวนี้พอไหวนะครับ Inset เป็นโครงสร้างที่เหมือนมีสัญญาณ ต่อคลื่นนะครับ เราก็แค่ต่อคลื่นขึ้นไปแนวรับ 1.63 นะครับ แนวต้านวางไว้ 1.73 1.94 นะครับ เป็นโครงสร้างของเข้าระยะของการทำ Take Profit เพื่อจะจบรอบในรอบแรกนะครับ ก็พอไหวนะครับ ส่วน Property ผมสนใจ AP ศุภาลัยสิริLS เนี่ยเป็นตัวตามมาด้านหลังนะครับ สิริสนใจรับ แถวๆ 1.4 พักตัวสั้นสั้นๆนะฮะ ข้ามไม่ได้จะหลุดจะพักลงมาที่ 1.4 นะครับ AP สนใจรับที่ 7 บาทนะฮะ แล้วก็สุภาลัยสนใจรับที่ 14 บาท 70 ส่วน LS คาดว่า 4 บาทไม่ทะลุ แถวแถว3บาท50ใกล้ๆเท่านี้หาตำแหน่งรับนะพอจะเล่นด้านต่อด้านบนได้นะครับ สรุปทรัพย์สินเสี่ยงกลุ่มธนาคารสนใจ KBank SCB BBL KTB KBP KKP สื่อสารสนใจ Advance กับ Inset Property สนใจ AP สุภาลัยแล้วก็สิรินะครับ ผมตามกระแสเงิน จาก ตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วระหว่างทาง กลางเดือนมานี่ กองทุนผมตามกองทุนด้วยกองทุนเหลือเท่าไหร่กองทุนเหลือ 35,000 จากที่ซื้อมาตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะครับ แล้วก็พบว่า 2 วันเนี่ยมีแรงซื้อหนักๆเข้ามาจากทางต่างชาติในขณะเดียวกันของทางกองทุนไทยเราก็ยังเฉยๆอยู่นะครับยังไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ มีแรงซื้อเข้ามาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตามแรงซื้อแล้วก็เก็บชุดแรงซื้อตรงนี้นะเริ่มเก็บแรงซื้อตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ดูซิว่าแรงซื้อหายไปไหมถ้าแรงซื้อไม่หายแล้วมีแรงซื้อต่อเนื่อง ก็แปลว่าเงิน ได้เดินทางเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะสู้ต่อด้านบนได้นะครับ เราจะพบว่ากลุ่มที่ซื้อๆขายๆกันบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มแบงก์ กลุ่มพวกหลักๆนะที่เป็นหุ้น กลุ่มสำคัญสำคัญเลยนะกลุ่มแบงก์กลุ่ม เดลต้านะโฮมโปรนะ มีท็อปนะมี BCP กลุ่มขายสลับซื้อก็จะเป็นพวกแบงก์ นะ BDMS พวกกลุ่มโรงพยาบาลนะครับมี True มี พลังงานนะครับ อันนี้คือกองอันนี้คือต่างชาตินะครับแต่ว่ากองทุนก็มีอาจจะมีเก็บให้เราเห็นเหมือนว่าสัญญาณการกลับตัวจะมาทางกองทุนไทยเรานะครับ เซตนี่ที่เราตามกันมา ว่าแนวต้าน 1130 จะผ่านได้ไหมสุดท้ายผ่านได้ หนึ่งแนวต้านในกรอบชุดนี้เป็นแนวต้านสำคัญในการที่จะพักตัวแล้วก็มีแรงเวฟกลับขึ้นไปเขาใช้วิธี ทะลุไอ้1160นะขึ้นไปถึงแนวต้านคือ1220นะครับขณะนี้1220เนี่ยมันเคยเป็นแนวต้านใหญ่ ก่อนหน้าเป็นแนวต้านสำคัญนะฮะของคลื่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแถวนี้น่าจะมีการพักตัวได้ ระยะสั้นถ้าพักตัวสั้นไปเร็วก็เขาก็จะวิ่งเร็วนะตลาดมีตลาดเงินเข้ามา มีฟันโฟเพิ่มเข้ามาเราก็จะไปเร็วได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้าน 11 1200ข้ามได้เราจะข้ามไปอีกประมาณแถวๆอีก50จุดนะครับ แถวนี้ถ้าข้ามไปอีก50จุดเนี่ยเท่ากับ ตั้งแต่ ลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยขึ้นไปนี่ก็คือ200จุดเลยนะ TFEX จาก สัปดาห์ที่แล้วที่วางแผนไว้ ชุด แนวรับเดิมอยู่ที่740นะฮะขึ้นไปแตะ796นะครับเพราะฉะนั้นเราวางโครงสร้างว่าถ้ามีการพักตัวในการที่แนวแรงชนนะของคลื่นที่มันเป็นหัวคลื่นนะครับอาจจะมีการพักตัวถ้าพักตัวได้ก็แนวรับแถวๆ770เป็นตัวเล่นต่อนะฮะเพื่อเราจะได้เป็น all time high ขึ้นกลับขึ้นไปนะครับ ประมาณแถวๆนี้นะครับพี่เปียก
โอเค
ครับ
ได้ครับ
ก็ฝากหนังสือพี่เปียกนะครับฝากคลาสของผมไว้ด้วยนะครับฝากคูปองเอาไว้ใช้กัน30กรกฎาคมนะครับมันมาเรียนรู้กัน แล้วก็พบกันใหม่ <laughs> อันนี้สแกนเข้าไปคุยในพี่ป๊อกแมงเม่าสำราญเป็น Open Chat Line ที่ผมมีเพื่อนๆรออยู่900คนละนะครับก็ศึกษากันในนั้นเรียนในนั้น พบกันใหม่ในครั้งหน้า
โอเคครับ
<laughs> นะครับพี่เปียก
เจอกันครั้งหน้าครับอาจารย์ป๊อกครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับพี่เปียกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ